สวัสดีครับพบกับรายการบ้านสวนโรนินอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มีภารกิจที่จะ มาปลูกไม้ใหญ่ภายในบ้านนะครับผมสำหรับความเชื่อของคนไทยนั้นเชื่อกันว่านะครับถ้า จะต้องปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ผลไว้ในบ้านเนี่ยจะมีไม้ผลอยู่4ชนิดด้วยกันที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดอย่างแรกคือมะยมนะครับผมโอ้จอบล่วง มะยมนะครับสำหรับการความนิยมชมชอบที่จะเกิดขึ้นอย่างที่2ก็คือ ไม้มะขามสำหรับความเกรงขามนะครับผมอย่างที่3คือไม้มะม่วงสำหรับความร่ำรวยและอย่างสุดท้ายครับผมนี่เลยครับ ไม้ขนุนครับผมสำหรับ การที่จะได้มีคนมาสนับสนุนอยู่เคียงข้างอยู่ข้างหลังเราดังนั้นนะครับการปลูกขนุนตามคติความเชื่อที่เชื่อกันมานะครับจะปลูกไว้บริเวณด้านหลังบ้านนะครับผมก็วันนี้เราได้ขนุนพิเศษมาเลยนะครับผม ในประเทศไทยมีขนุนอยู่ทั้งหมด100สายพันธุ์ด้วยกันและนี่เลยครับสายพันธุ์พิเศษที่หาได้ยากมาก ขนุนขาวมณีสยามครับผม สำหรับขนุนขาวมณีสยามนะครับเป็นขนุนพันธุ์พิเศษที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองของประเทศไทยนะครับทุกวันนี้หาได้ยากแล้ว นะครับก็ลักษณะทุกอย่างจะเหมือนกับขนุนทั่วไปเพียงแต่ว่าเนื้อด้านในหรือยวงของมันจะเป็นสีขาวนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นไม้มงคลด้วยแล้วก็ไม้หายากด้วยนะครับก็เลยเลือกขนุนชนิดนี้นะครับมาปลูกในสวนของเรา ก็ขออนุญาตโฆษณานะครับต้องขอขอบคุณคุณมณีนะครับที่ได้ มอบขนุนขาวมณีสยามให้เรานะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับผมขออนุญาตโฆษณาให้กับเจ้าของต้นไม้ด้วยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้มีบางคนใช้จำปาดะที่มีเนื้อในสีขาวนะครับผม มาแทนเป็นขนุน ขาวมณีสยามก็จะเป็นความเข้าใจผิดนะครับเนื้อในจะไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ ขนุนขาวมณีสยามของแท้แน่นอนนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรของคุณมณีตรงนี้เลยนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับเพียงแต่ว่า พยายามหาแล้วแล้วก็ที่นี่แหละเป็นแหล่งที่เราคิดว่าไว้วางใจได้มากที่สุดนะครับผม สำหรับต้นขนุนขาวมณีสยามของเราต้นนี้นะครับไม่ใช่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับเป็นไม้ทาบกิ่งดังนั้นวิธีการปลูกจะต้องมีความใส่ใจเล็กน้อยนะครับซึ่งในการปลูกนะครับเราจะต้องปลูก ให้ระนาบของดินนะครับอยู่บริเวณที่ ต้น กิ่งพันธุ์ด้านล่างนะครับเพราะเนื่องจากว่าต้นขนุนขาวมณีสยามเนี่ยใช้การขยายพันธุ์ด้วยการทาบกิ่งถ้าเกิดเราปลูกจนท่วม กิ่งของขามณีสยามพร้อมกับกิ่งของต้นพันธุ์เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า เอ๊ะกิ่งของตัวไหนออกมานะครับเราจะปลูกในระนาบเดียวกันกับต้นขนุนกิ่งพันธุ์นี้นะครับพอขนุนกิ่งพันธุ์แตกยอดออกมาเราจะได้ตัดออกถูกนั่นเองนะครับจะได้เหลือแค่เฉพาะกิ่งพันธุ์ของขามณีสยามนั่นเองครับผม สำหรับการขุดหลุมปลูกต้นขนุนนะครับจะต้องขุดหลุมที่มีความลึกพอสมควรนะครับตามคู่มือโดยทั่วไปจะต้องขุดหลุมขนาด50 คูณ 50 คูณ 50นะครับ ก็ โชคดีหน่อยดินที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าจะให้ได้ให้ดีจริงๆก็ต้องเมตรคูณเมตรคูณเมตรนะครับแต่ถ้าไม่ไหวเราดูตามสภาพถุงสภาพรากของต้นขนุนของเรานะครับแต่ก็ควรจะขุดให้ได้อย่างต่ำที่สุดก็คือประมาณ50 เซนครับผม ขุดหลุมแล้วครับ ก็ เหนื่อยไม่ใช่น้อยนะครับ กว่าจะขุดหลุมได้ขนาดนี้แล้วก็ที่สำคัญครับขุดหลุมเสร็จแล้วอย่าลืมครับผม ลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือไม้ใบแห้งก็ได้นะครับอันนี้ เราใช้ขี้วัวนะครับผมในการรองก้นหลุมไม่ต้องรองเยอะนะครับรองแค่พอดีพอดีก็พอ จากนั้นก็ทำการ กลบดินลงไปนิดนึงนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็จะปลูกแล้วนะครับผมหัวใจสำคัญของการปลูกนะครับก็คือการแกะออกจากถุง อีกเรื่องสำคัญ ที่ห้ามพลาดเลยนะครับ ก็คือตอนที่เราเปิดถุงออกเนี่ย เรายังจะต้อง รักษาดินในถุงไว้นะครับผม เพราะว่าถ้า เราแกะถุงแรงเกินไปจนดินหลุดออกหมดเนี่ย จะทำให้ต้นไม้ได้รับความกระทบกระเทือนนะครับผม ถ้ารากได้รับความกระทบกระเทือนแล้วเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้อาจจะไม่โตได้นะครับ เพราะฉะนั้นบีนิดเดียวครับ อย่าให้รากขาดนะครับผมบิแค่พอให้ต้นไม้ สามารถขยับตัวไปได้นะครับ แล้วก็วางลงไปในหลุมเลยอย่าลืมนะครับว่า ระดับความลึกต้องอยู่ที่ประมาณ ตัวกิ่งนะครับ สวนของเราเป็นสวนดินร่วนปนทรายนะครับ เวลาการกบดินนะครับให้กบดิน สูงกว่าโคนนิดนึงนะครับ เฉพาะช่วงแรกนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวดินมันจะเซ็ตตัวอีกรอบนึง และหลังจากนั้นอาจจะต้องเติมดินเข้าไปด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ต้องเหลือ พื้นที่ของกิ่งพันธุ์ต้นเก่าไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าถ้ากิ่งพันธุ์ต้นเก่าแตกตัวออกมา เราจะได้ตัดออกและเหลือแต่ขาวมณีสยามไว้นะครับ อย่าจะให้ดีนะครับอย่าเพิ่งตัด ตัว เชือกที่รัดนะครับแต่อันนี้มันเป็นเชือกมัดของนะครับเลยตัดออกเฉยๆแต่เพื่อความปลอดภัยไม่ตัดออกก็ดีกว่า โอเคครับเรียบร้อยครับกับการปลูก ขนุน ขาวมณีสยามต้นแรกของบ้านสวนโรนินนะครับ อีก3 ปีข้างหน้าเราก็จะได้กินแล้วกับขนุนเนื้อในสีขาวล้วนเลยที่ว่าเป็นสายพันธุ์เฉพาะที่จะพบในประเทศไทยเท่านั้นครับผม เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ก็งานสวนก็เหนื่อยเป็นธรรมดานะครับ นี่ ไม่เฟกเลยนะครับ เหงื่อแตกพลักๆจริงๆ ก็ อีก3 ปีหลังจากนี้นะครับ ใครก็ตามแต่ที่มาเที่ยวบ้านสวนโรนินก็จะได้กินแล้ว ขนุนขาวมณีสยาม ขนุนหายากเนื้อในสีขาว หนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับผมก็ สำหรับใครก็ตามนะครับที่จะปลูกนะครับผมขอแนะนำนิดนึงสำหรับการปลูกขนุนว่าในช่วงของ1 ปีแรกนะครับผมถือเป็นช่วงวิกฤตนะครับ จะต้องรดน้ำเขาเกือบทุกวันเลย วันละประมาณ 3-4 ครั้งด้วยกัน เขาถึงจะสามารถยืนต้นอยู่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ พบกับเรื่องราวดีๆ ด้านการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ การใช้ชีวิตในไร่ในสวน สามารถกดติดตามและดูเรื่องราวของเราได้ผ่านทางบ้านสวนโรนินนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจและติดตามเราด้วย และอย่าลืมนะครับ 3 ปีข้างหน้าเรามีนัดกับผลแรกของขนุนขาวมณีสยาม แห่งอำเภอลี้จังหวัดลำพูนที่บ้านสวนโรนินสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ